สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างน้ำมา ลูกนิด เอ้ย ส่งกระใสเธอ สวยนะเธอ อยากใกล้ชิดมันจะสูงแม่จ้า สิมีลูกนิด เราก็ได้พิเราพูดได้ใจ สวดทรงเฮ้ยองค์เอวเฮ้ยอลังงานสา ชะพักอีลี เออ สิมีบุญบ่นอชาตินี้ ลองช่วยกันนะคะ สุพรรณรา ร้องกันค่ะ ไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ร้องได้ช่วยกันค่ะไป ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสองส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้ว่ารับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนพี่มาลา เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หลอกหน้าคนดี โมจิโต้อยู่ไหนคะโมจิโต้ มาเต้นหน้าห้างให้หน่อยได้ไหมอ่ะ วันนี้โมจิโต้มาแบบขายสวย เจมมาเจมมาเต้นหน้าห้างไหมลูกมามามาเพื่อนๆนะคะสามารถมา enjoy กับเราที่หน้าห้างได้นะคะ อันไหนขอเสียงพี่ๆสื่อดังๆหน่อยได้ ท่อนนี้เราอยากให้เราช่วยกันค่ะ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ไป ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสองส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดซะว่าเอาบุญ อ่ะพี่เบล หลงรักเธอเข้าแล้วแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสองส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดซะว่าเอาบุญ ยอดดวงใจ ร พี่ได้ไหม พี่จะขอสัญ จะรักแก้วตา จะที่มาลา ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีดอกไม้ ดอกกาคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย ไม่ยอดใจ ร้องเพลงเฉยๆค่ะ วันนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเพลงต่อไปขออนุญาตจัดแบบม่วนขึ้นอีกตามสเต็ปเพลงนี้เหมาะสำหรับพวกเรา ทุกคนเลยนะคะสาวๆมิสแกรนด์ อันนี้ขออนุญาตเป็นเพลงแบบสากลสากลเนาะ ไงก็ ไงงอง ใช่ล่ะ แกรนร้อยอยู่ไหนแกรนร้อย
และพอตะเปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกังสาวหมอลำสิพา มวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
ขอเสียงคนมากมวนนะคะ เฮ้เฮ้ ไป ตั้งโออยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ตั้งโอร้องเพลงเอาใจเจ้าภาพหน่อยลูกมามามา
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความสุขทิ้งไป ไอ้บ่ฮักกะสร้างหัวยากใส่ใจ แฟนผู้เดียวว่าตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ บทอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงบทที่ต้องว่าความเปี้ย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 บ่เคยเก็บเจอเถื่อ มาลำบ่เคยเบื่อ มาลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสาวนั่นเสือ ย้อนที่คนไงคอ
ไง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  ไป เพื่อนหญิงพอบ่ขาดเพื่อนพอบ่ขาดคนโสดให้มา
ยาวยาวยาวสมาเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่า เสื่อม ตึ้งตึ้งตึ้งแล้ววันที่เนี่ยตึ้งตึ้งตึ้งวันไหนวันเลิกลืมคนที่ทิ้งเราไป
เป็นกันไง ว่าสนหัวก่อน เป็นหน้าเวทีก็บ่
ความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ อะไรยังไงจ๊ะหัวใจมาโม อย่าไป อย่าไป อย่าไปแบบโมชิโต้ มันทำให้แต่ม้วนจอย อย่าไปแบบพี่เชเอม อย่าแบบสมาคมแบบเรา ยังไง ยังไง one two three four ไปไปไป สิบห้า ยาวยาวยาวกับรักกันยาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสื่อม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมาที่กันปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงลองมาสนหัวปอดผู้ใด เป็นเอาเวทีก็บ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมันปวด ขอเสียงพี่ๆสื่อมวลชนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูหนูร้องนิดเดียวหนูได้100
โอ้โหคุณครู
อามชุ เอ้ย ทำไมครูใจดีจังเลยคะ น่ารักจังเลยอ่ะอะไรนะเมื่อกี้พี่ๆเขาขออะไร
อ๋อมันยังไม่มีคาราโอเกะ เส้นทางก่อนยังไม่มีคาราโอเกะค่ะคือเพลงมันยังไม่ดังก็เลยยังไม่มีคาราโอเกะแต่ว่าอาจจะมีนะคะก็ทำได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์หนูจะให้ป๊าป๊าดูแล แต่ตอนนี้ขอเป็นเพลงผู้สาวขาเลาะก่อนเพราะว่าอีก2 ปีลิขสิทธิ์จะกลับมาเป็นที่หนูแล้ว แต่ว่าก็คือในห้างให้ลองได้เอาลอง เอ๊ะ มา อันนี้ต้นฉบับแบบเวอร์ชันไกด์เพลงเลยนะ ขอเสียงสาวขาเลาะหน่อยจ้า ชุดมันขี่ชุดมันขี่ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเบีย บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้เยอะกู การบอกกันบ้านบ่เคยมีก็สอบเสียงบ่ได้ยังบ่ใจที่หู วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อฟ้า นั้นเป็นบุญว่าใด เฮ้ มา เพียงแต่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแห หัวอายมีเขาน้องกาสิบอกคอแข็งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอสแตนไปร้องพร้อมกันไป
เป็นไปได้บ่พอได้ เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันแค่รอเนี่ยส่งแต่เสียงสูงๆให้พี่
อยากเป็นผู้สาว มันจะมีท่ามันจะมีท่า หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาอย่างนี้อย่างนี้ ว่างใส่เอวใส่เอวไปไปเฮ้ ท่าเขาแหละ บ่ฮู้จะมีโอกาสนั้นบ่ฮู้ว่าอายน่ะคิดจังได คิดรอยังพอแก้ได้แต่จิตใจอายน้องไปก็เป็น คือจังไดดอกใบปริญญาแต่ว่าเอามาอย่างเย็น ลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนาย อาซอมเบิ่ง
เธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเรา เป็นไปได้บ่ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันแค่รอ ถ้าเลิกกันแน่พอผู้สาวขา ลอ อยาก เธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเรา เป็นไปได้บ่ เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันแค่รอ เอาเลิกกันแน่พอผู้สาวขา ลงนะอยากเป็นผู้สาว
สิสมหมายบ่
เป็นจบสวยก็ยังชั่ว เกือบแย่แล้วพี่อะ
พอดีตอนเสียงสูงให้คนอื่นร้องอะ ค่ะ
ไออาร์มเนี่ยนะ
เด็ก
แสบมากเลย พอเสียงสูงแล้วโยนไมค์
คอแห้งจังเลยอะค่ะ ไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เครื่องดื่ม
คอแห้งเนี่ย ระหว่างเครื่องดื่มกับอันนี้อันไหนชุ่มคอกว่ากัน
เป็นเครื่องดื่มพันอันนี้ค่ะ เครื่องดื่มแล้วก็พันด้วยอันนี้มันจะมี energy ขึ้นมาค่ะพี่เอมค่ะ
พูดขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวนะ
เส้นทางฝัน ได้ค่ะ
เออ
เสียงปรบมือได้ไหมคะ สิอยู่ บนฟ้า ฉันก็ จะคว้า บอกเคยสนคำเว้าเพราะมันกินแทนเขา บ่ได้ ผากน้ำที่มันขวางทางสิเอามีทางแล้วยังต่อไป บ่ฟังคำดูแคลนบ่มีแผนสำรอง
อุ้ย เพลงนี้
มันเป็นเส้นทางสะดุดนิดนึงอะ ไม่เป็นไร แต่เราจะไปต่อกันได้
ไปต่อเอาปิดปิดสวยๆ
เพราะฉะนั้น ไปฟังในช่องหนูได้นะคะ ไปฟังต่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะแม่พอดีตกใจแล้ว อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เป็นเพลงแบบไหนดีครับ คือนักร้องอ่ะมิสแกรนด์ทั้งทุกคนเลยร้องได้ พี่เบลร้องได้ หมอแจนร้องได้ ไอริน นิดหน่อย
ไอ้นิดหน่อยไม่เชื่อ
พี่เซียวร้องได้ตั้งโกร้องได้
อุ้ยพี่มิเชลนี่
มีน่าร้องได้ พี่เชเอม
สากล
มันต้องหลายหลายเวอร์ชัน
มันต้องมีหลากหลายแนวหลากหลายแนว อย่างโมจิโต้เนี่ย
เป็นเวอร์ชันอะไรฮะ
แล้วก็หึมแล้วก็หึม
ถูก
สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อไหมคะ
ไปกันต่ออยู่แล้ววันนี้นักร้องอยู่เพียบเลย
โอเค ใช่วันนี้ก็มีศิลปินที่มาร้องให้กับป๊าป๊าเพิ่นซื้อพ่อใหญ่เอียงก่อน
พ่อใหญ่นวัดกับแม่ใหญ่อิงฟ้า
เออ
เพิ่นได้ว่าการมางานเขาเราเด้เพิ่นได้จ้างเขาเราเด้นี่ได้ชูดแล้ว มารับจากหน่อยบ่จ้า
เอาวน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  มาสิ ไม่พวกเราเก่งเนอะร้องได้เต้นได้ entertain ได้ สวยก็สวยโอ้ย ครบจบที่แกรนค่ะ อะไรนะ นี่ค่ะ ตัว best performance อยู่นี่แล้ว วันนี้ เดี๋ยวนะหน้าม้าอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนนี้ เผื่อหมุนแล้วมีแอบอยู่ตรงนี้ มีไหม อ๋อวันนี้เดี๋ยวนะวันนี้โมจิโต้ตั้งใจมาแบบเสิร์ฟขายสวยเหรอ อ๋อ อ๋อ มันเป็น signature Signature อันแนะนำตัวอีกทีให้พี่ๆสื่อเขาฟัง เราได้รางวัลไม่ใช่เหรอ เมื่อวานเอาแบบเมื่อวานเลยนะ
กดดันเลยปวริษาโชสุขมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีแล้วก็เฮิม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  ขอเชิญเพื่อนๆมาหน้าเวทีนะจ๊ะ ขอเสียงคนมากวนนะจ๊ะ โสดชั่วคราวได้เมาอย่าเพ้อ ไม่แล้วเด้อและจังไม่เทสบตา มาดเม็ดเม็ด
ได้เป็นแฟนแท้ละวะ มองสายตามาสั่นภาวะหัวใจโสดชั่วคราวหรือให้เป็นเบ้าเมียเพื่อ มักแล้วเด้อโอ้ยไอ้อย่าเท
ไม่
ห่างลาย
ร้องไม่ได้นะคะ
เว้าเป็นแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่
เอาเป็นว่า
ถามทางใจว่าเป็นแฟนไผ ไม่ เฮ้ เฮ้ เฮ้
ยาวไปยาวไปร้องได้เท่านี้ค่ะ
เคยได้บ้านใดเนาะคุณพี่เคยได้บ้านใดเนาะคุณพี่น้องจะเอาแบบนี้น้องจะเอาแบบนี้ทั้งมือสีว่าจอเฝ้ามองขอให้เป็นโสดโยกเฝ้ามองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดเฮอทานแม่แต่นักตามฮักกับแท้แต่นักก็ตามฮักกับแท้เป็นแม่
อันนี้ขายสวยอยู่
อย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตำตึง
ใช่ไหม สวยได้แป๊บนึง
รู้ไหมว่ามันตำตึงนับสองทับหนึ่งเราไปเดิมหัวใจอย่าเทอย่าลองเซ็เขาใจ
ไป อ๋อเป็นวง
อย่าเทอย่าลองเซ็เขาใจคนหมายหัวใจจะผิดไผหรือบ่มาอายน้ำจอกกระตำต่อลมทวนหมายน้ำจอกกระตำต่อลมทวนไอเอามือใส่ก้อนในเด้อใจอย่ามาเอิญเป็นผัวเพิ่นบ่น้อยอยากเดินไปทางสาวหมอลำนี้ก็ยังเทินแอบเสียวใจก็ได้แต่พ่อกระเทินเป็นสู้เพิ่นมันบ่ซ้อนหัวใจผิดผู้ใดมักอายผิดไผอยู่บ่ผิดไผบ่แล้วมักที่ทุ่มเทใจ
เหรอ
ถ้ายังโสดก็โคตรดีต่อใจ หรือเป็นใคร หรือเป็นแฟนใครต้องขออภัยหลายๆ พอเจอละมันตามใจตึงพอเจอละมันเติมใจตึงอยากดึงแขนอ้ายเขาใส่ดึงอ้ายเขาใส่ผิดไผละผิดไผอยู่บ่ มักอายผิดไผอยู่บ่น้ออายผู้ไม่มา
อามชู
ไหนเป็นแฟนใครหรือเปล่านั้นเป็นแฟนใครหรือเปล่าหรือเมียเขาก็คอยอยู่บ้านรอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้อ
มาช่วยพี่ร้องหน่อยสิ อ๋ออามชูอยู่แล้วเหรอลูก
เฮ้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 
อะไรล่ะเนี่ย มา เอาคอแห้งเหรอเอาคอแห้ง
สวดจากบาทเนี่ยค่ะ อันเพิ่นมาเสียงตบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือรางวัลแรงเชียร์แรงใจเนาะจ้า ขอเสียงคนโสดแน่แล้ว สาวผัวเพอ มาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลายคือชมรมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา
โอ้โห โอ้ยมวน
ความสุขมีหากต้องการ บ่ต้องย่านผัวสิดา อย่าสิมัวเก่งใจ
สาวมิสแกนมาให้ป้าม่วน
นี พี่ๆด้านหลังก็กินไปจอยไปนะคะ
กินไปจอยไปนะจ๊ะ
เตรียมตัวเตรียมตัวนะ
นะสาวๆพร้อมกันหรือยัง
ยังไงยังไง นับไป
one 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 two three
one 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 two three let's go โอ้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 น้อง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 สอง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 
สาวหัวมือเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆโอ้ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไร
เฮ้ยเอวเขาดีเนาะ
ก่อนบ้านรักชายมีสามีเรื่อยมา
เฮ้ เฮ้ เฮ้
พอถึงวันนี้นะขอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถอะ